ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีชีวิตในการเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มาพบกันประจำทุกเสาร์นะครับ ซึ่งจะออกอากาศจันทร์พุธศุกร์และก็เสาร์นะครับสำหรับเสาร์นี้ อี พี นี้เราก็จะมาพูดคุยถึงสถานการณ์ และความเป็นไปได้เกี่ยวกับราคาหมูนะครับ ความเคลื่อนไหวต่างๆ สำหรับ อาทิตย์นี้นะครับที่ผ่านมา เรื่องของหมูหมู ก็ยังไม่จบนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราคาแนวโน้มนะฮะ ที่เป็นทางการ ก็ ไม่ทราบนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับ ราคาซื้อขายจริงในเขตที่ผมอยู่นะครับ เท่าที่สอบถามกัน บอกว่าผู้ซื้อ บอกว่าแนวโน้มน่าจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ได้ฟังอย่างนี้แล้วก็ เป็นที่น่าตกใจนะครับแต่ก็ยังไม่แน่นะครับ ก็รอดูประกาศวันจันทร์ที่จะถึงนี้ก่อนนะครับ ว่าจะวิ่งอยู่ที่ หกสิบ บาทหรือเปล่าหรือจะต่ำกว่าหกสิบนะครับ ส่วนราคาขายจริงหลายพื้นที่ก็ห้าสิบ ต้นๆก็มีแล้วนะครับ หนำซ้ำนะฮะ บางท่านก็ไม่มีที่จะขายแล้วด้วยนะครับ แต่ภาวะหมูที่มันเป็นอย่างนี้ก็ เป็นวงรอบของมันนะครับ นะ แต่ที่น่าหนักใจก็คือ ภาวะ ในปัจจุบันนี้หลายท่านหรือเกือบทุกท่านนั่นแหละครับ เริ่มจะขาดทุนนะฮะ เริ่มจะขาดทุน ในมุมมองของผมนะครับ หลายท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันเกิดมาจากอะไร หมูล้นตลาดหรือเปล่า ถ้าบอกว่าหมูล้นตลาดนะครับในความคิดของผมนะ ทำไมบริษัทใหญ่ๆเขา เร่งลงลูกหมูกันจังนะครับ ก็หมายถึงว่าพวกเพื่อนๆนะฮะ แทบจะไม่ได้พักฟาร์มกันเลยนะครับ จับเสร็จก็ลูกหมูลงเลยพัก ฟาร์มแป๊บเดียวนะครับ ที่เลี้ยงให้กับ ทางบริษัทนะฮะ สำหรับชาวบ้านอย่างเราก็อย่างว่าแหละครับนะ แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แนวโน้มใน จันทร์ที่จะถึงนี้ก็คงไม่เกินคาดนะครับ น่าจะมีการขยับลง หรือว่าอาจจะยืนนะครับ ซึ่งก็เป็นคำถามที่ไม่มีใครตอบได้นะครับ ชาวบ้านอย่างเราก็ได้แต่ภาวนาแหละครับ เมื่อไหร่ หมูจะขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีข่าวดีอยู่นะ คือวัตถุดิบในการเลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูปก็มีการ ปรับราคาลงนะครับ ห้าบาทสิบบาทต่อถุงนะครับ ก็สู้ๆกันไปนะครับ สู้ๆกันไปนะฮะ ถ้าจะพูดถึงว่าการเลี้ยงหมูนะฮะ ก็มีท่านผู้ชมอยู่ท่านหนึ่งนะครับที่สอบถามเข้ามา เมื่อก่อนเคยเลี้ยงแต่หมูขุนซื้อลูกหมูมาขุนนะครับ พอราคาหมูตกต่ำว่าจะเลิกก็เลิกไม่ได้ ก็เลยไปซื้อเอ่อหมูที่จะมาทำแม่พันธุ์ท่านได้สอบถามเข้ามาว่า หมูแม่พันธุ์ เราจะผสมตอนไหนดี คือถ้าจะพูดตามหลักจริงๆแล้วนะครับหมูแม่พันธุ์ที่มีอายุที่เหมาะสมที่จะผสมพันธุ์เนี่ย ที่เราจะผสมเนี่ยก็ ควรที่จะไม่ต่ำกว่าแปดเดือนขึ้นไปนะครับ ให้ดีที่สุดก็คือ อายุสักประมาณหนึ่งปีนะครับ นับจากแรกคลอดนะครับ น้ำหนักก็ อย่าให้ต่ำกว่าร้อยเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัม เป็นช่วงที่เหมาะที่สุดแล้วครับ อันนั้นในเชิงทฤษฎีนะฮะแต่ถ้าใจร้อนก็ หกเดือนเจ็ดเดือนก็ผสมได้นะครับแต่มันจะมีผลกระทบในระยะยาวนะครับถ้าบำรุงไม่ดี แม่พันธุ์เราก็จะมีอายุการใช้งานได้น้อยนะฮะ แต่ถ้าถามผมว่า ผมผสมสักกี่เดือน บางครั้งนะครับ หมูอายุเจ็ดเดือนผมผสมแล้วนะครับถ้าขึ้นมาผมจะปล่อยให้มันขึ้นแค่รอบเดียวรอบสองมาผมทับเลยอันนี้คือส่วนตัวนะครับ ถ้าจะพูดตามหลักทฤษฎีแล้วมันไม่ได้นะครับ หวังว่าท่านคงเข้าใจนะครับ สำหรับท่านที่ถามเข้ามานะ ก็ดีครับ การที่เรามีหมูแม่พันธุ์ก็ดีนะฮะ ดีกว่าที่เราจะไปซื้อลูกหมูนะครับ ต้นทุนก็ไม่ แพงจนเกินไปช่วงนี้ก็เหมาะนะฮะ เพราะราคาหมูถูกนะครับ ก็ ไปซื้อแม่พันธุ์มาทิ้งไว้นะครับ แต่คิดที่อยากจะเลี้ยงนะครับ แต่ก็ว่ากันไม่ได้นะบางที่ก็ พอเราไปซื้อเขาเนี่ยมันก็จะแพงนะ ถ้าเราไปซื้อเขามันก็จะแพง หมายถึงว่าแม่พันธุ์นะครับถ้าแม่พันธุ์ดีๆสองสายดีๆนี่ก็ ตัวละหมื่นอัพนะฮะ ก็หมื่นกว่าๆอยู่ดีนะฮะ เอามาก็ใช่ว่าจะทับได้เลยนะครับก็ต้องรออีก เพราะส่วนมากก็จะเป็นหมูหกเดือน ห้าหกเดือนนะครับที่เขาปล่อยให้เรา นะ ครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังพูดจาตามภาษาคนเลี้ยงหมูนะครับ มาพบกันอยู่เป็นประจำนะฮะ ก็ไม่มีเรื่องด่วนอะไรแต่ก็ยังมีข่าวดีนะฮะ ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับช่วงนี้ก็กำลังตรวจสอบสารเร่งเนื้อแดงตามตลาดตาม ช็อปต่างๆอยู่นะครับ ส่วนแนวโน้มที่จะนำหมูเข้านะครับ ก็คงจะยังไม่เป็นไปได้ง่ายหรอกครับในช่วงนี้นะฮะเพราะว่า บ้านเรา ไม่ยอมรับ หมูที่มีสารเร่งเนื้อแดงนะฮะ อย่างที่เจ้าหน้าที่ไปกวดขันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณ อีกครั้งนะครับที่ท่านเข้ามาเป็นกำลังใจกัน ดูชมกัน ก็เอาไว้โอกาสหน้าค่อยเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ